สวัสดีครับสบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา ตอนนี้ครับผมก็ยังคงอยู่ที่บ้านบ้านอะไรนะเอ่ย
บ้านพลสว่างเมืองเมือง
บ้านโพนสว่างเมืองเมือง
แขวง
แขวงบ่อแก้วนะครับหลังจากที่พี่น้องเขาได้ตามติดเบิ่งคอนเทนต์ต่างๆที่ผมได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ผมก็สิมาศึกษาเรียนรู้เบิ่งฮีตคองประเพณีของเพิ่นอีกคือเก่านะครับหลังจากที่ผมได้ไปตั้งแต่ทางชนเผ่าม้งชนเผ่าเอ่อกะมุชนเผ่าทางพี่น้องทางเมยผู้ไทยต่างๆที่ผมเคยได้ไปถ่ายทอดครับแต่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาหาพี่น้องทางชนเผ่าอาคาแล้วก็ชนเผ่าราหูนะครับอ่ามื้อนี้สิพาไปไสนี่มิโต จะพาไปไหน
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทีมงานบ้านนาเด้อมื้อนี้จะพาทุกคนไปเบิงอีหยังเกาะอีหยังเกาะ
ไปเบิ่งบ่อนอ่าเฮ็ดพิธีเลี้ยงผีบ้านผีเมือง
พี่พี่มอนพี่มอน
อ่าหรือว่าผีมอนเนาะ
เออ ครับ
เห็นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ทักทายอันนี้อันนี้คือว่าเป็นฮีตคองประเพณีของเพิ่นทางศาสนาของบ้านเฮานี่เพิ่นนับถือผีแม่นบ่
แม่นแล้ว
แม่นๆ
อืม
เขาต้องเลี้ยงผี อยู่บ้านตินาก็คือว่ามีนะ แต่ว่าบ่เคยเห็น
มี น่าจะมีเด้ตินาเพราะว่าคนเคย
เห็นอยู่บ้านแต่ว่าเราบ่ได้ไป
คล้ายๆคือบุญปางเมืองนะบุญปางเมืองมีบ่
อาๆๆ
มันมีแบบมันเป็นศาลา
อ๋อ
อันนี้คือจุดรวมแล้วก็ศูนย์รวมทางศาสนาของเพิ่นแม่นบ่
แม่นแล้ว
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจคันแม่นบ้านเอเนาะคันแม่นบ้านเอก็เป็นวัดแม่นบ่อืมอันนี้ก็สิเป็นเขาเอิ้นหยังก่อนนะ
เป็นวัดแม่นแล้ว บ่อนเลี้ยงผีมอน
บ่อนเลี้ยงผีมอน
อืมเพื่อคุ้มครองบ้านคุ้มครองเมือง
ให้เจ้าของมากกว่า
เออ เออๆๆบ่กล้าแม่นบ่
แม่นแล้ว
แม่นเพราะว่า
เขาจะเข้าไปทางนั้น
โมกุล
ฮีตคองเขาเจ้าหนักแรงคันเรา แบบว่าบ่รู้แล้วผิดพลาดไปก็ได้ฆ่าหมูฆ่าหยังมาแปลงผีคืนน่ะ
โอ้ โอ้ๆๆๆ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นเจ้าของที่รู้จริงๆ
โอ้ๆ
ใช่ไหม
ติน่าเบิ่ง
ก็ไม่เข้าไปได้ไหม
ติน่าติน่า
ฮะ
ขออนุญาตเด้อ
จ้า
ไป
เข้าได้
เป็นจั่งใด
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ฮะ
จะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องขออนุญาตบัดคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปกปักรักษาณบริเวณแห่งนี้เนาะสิ่งใดที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆอยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เรียนรู้ผู้เพิ่นบ่ได้มาเห็นบ่ได้มาสัมผัสก็ถือว่าเป็นเอาสิ่งที่ดีงามนั่นล่ะวัฒนธรรมอันดีงามถือว่าหลักบ้านหลักเมืองนี่ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทั้งหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดแล้ว
อืม
ณแห่งนี้ลูกหลานบ่มีเจตนาอื่นใดที่สิเคารพเนาะอ่าบ่มีเจตนาอื่นใดที่สิลบหลู่นะครับก็ขอยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้ปกปักรักษาขอโทษขออภัยนำเนาะไปขออนุญาต มาเราเดินเข้าไป
เดินเข้าไปครับ
คำบอกคำจาใดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษโปรดอภัยนำเด้อ มาอันนี้คือ ถ้าเป็นบริเวณแห่งนี้ครับพิธีกรรมทางศาสนาของเราเนี่ยเพิ่นจะมารวมกันอยู่ตรงนี้แม่นบ่ครับ
แม่นๆ
แม่น
ยกตัวอย่างเช่นวันวันอะไรถึงจะได้มาที่นี่
ใน ในทุกๆหนึ่งปีในรอบหนึ่งปีเ
อาๆ
อือๆๆๆ
ดือนเดือน เดือนอิหยังเกาะ
ประมาณ
เดือนหนึ่งหวะ
อ่ะวางก่อน <laughs>
เออได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะพี่อ่ะพี่มิยะอ่ะโทก็จะเนี่ยโซลอก็บะก็เสียเลยบาลามีเนาะเสียล่ะก็เสียใช่ค่ะมาค้าให้มึงล่ะ
ใกล้สิถางไร่หั้นน่ะ เดือนใด
โอ้ยามสิถางไร่
ก่อนสิถางไร่
เออๆๆบ่เป็นหยัง
เรามาเลี้ยงผี
ในช่วงของก่อนสิถางไร่ก่อนสิลงนา
แม่นแม่น
คือกันกับอยู่ทางไทย ก่อนสิลงไร่ลงนาเพิ่นสิมีการบูชาผีตาแหก
แม่น
เพื่อที่สิให้
แต่แห
อ่า เบิ่งแยงข้าวน้ำซ้ำปลา เบิ่งแยงวัวเบิ่งแยง
อ่าคือกัน
แม่นคือกัน
ควาย เอ
คือกันเลย อันเดียวกัน
อนี่ นี่น่าสิคือกัน
ปีละครั้ง
ให้สิ่ง อ่า ยามเราเอาวัวเอาควายไปเลี้ยงนำภูนำผาเนาะ ปล่อยไว้ เราบ่ไปเบิ่งไปแยงก็ให้ผีบ้านหลักบ้านหลักเมืองเนี่ยเป็นผู้เบิ่งแยงให้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้คือบริเวณของเพิ่นเด้อ ปะพี่น้องเราเดินชมจักหน่อยหนึ่ง โอ้ ขออนุญาตหลายๆเด้อครับ เราบ่ต้องแตะแม่นบ่
แม่นแม่น
บ่ต้องจับ
เราบ่จับบ่สัมผัสแล้วก็ถือว่าบ่ผิดหยัง
อืม ณ บริเวณแห่งนี้เพิ่นก็สิมีหลักประกันของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิปักไว้จั่งซี้ครับ
แม่นแม่นแม่น
แม่
บริเวณแห่งนี้ อ่า บ่อนเฮ็ดพิธีหรือว่าบ่อน อ่า บ่อนสิ่งสำคัญเนาะ ทางศาสนานี่จะแม่นทางด้าน
อืม
อยู่ต้นไม้ใหญ่
อืม เครื่องเซ่นของไหว้นี่มีบ่
แม่น
มี เ
นึกนึก
มี
พราะว่าทุกปีเราจะฆ่างัวหรือว่าควาย แล้วก็มีหมูพร้อมมาถวาย
อาๆแล้ว แล้ว แล้วเอามาปั่น ปั่น ปั่นกินบ่ ได้ได้
มากินอยู่นี่เลยเขาจะจัดงานแม่นแล้ว
โอ้ กินซุมกันอยู่นี่ อืม ยกตัวอย่างเช่น พี่น้องทางชนเผ่าม้งก็สิแม่นบุญกินเจียงของเพิ่นแม่นบ่
อันนี้บ่แม่นบุญกินเจียง
ต่างหาก
เออ
อันนี้จะเป็น
ต่างหาก
เออ ๆเข้าใจอยู่
เออ
เนาะ
ถ้า ถ้าเปรียบใส่ม้งนี่ก็คือเป็นประเพณีสำคัญก็คือบุญกินเจียง
อืม
อา
อันนี้ก็คือวิธีการแบบนี้ก็คือของอาข่าเรา
เลี้ยงผีมอญ แม่น
อ๋อ ขออนุญาตเด้อ
ๆ มันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ วัวควายนี่ก็คือที่เพิ่นจะ
งัวควายที่เราฆ่าก็จะ อั่น ตอกติดอยู่ต้นไม้หั้นเป็นเขาอยู่
เป็นเขาไอ้เจ้านี่เลย
อืม <chuckles> โอเค ๆ เราเอาส่ำนี้ล่ะเนาะ ถือว่าได้มาเบิ่งใกล้ใกล้แล้วครับพี่น้องครับนี่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น คือกับฆ่าหมูฆ่าหยังก็จะมีค่ามีหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ใกล้บ่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยจะประมาณนี้นะทุกคนนะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้แม่นต้นไม้ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้แล้วเขาเจ้าจะถือเอาต้นไม้นี้เป็นต้นไม้หลักที่บ่อนเขาเจ้าถวายหั้นนะ อันนี้ก็จะแม่น อ่า งัวควายเนาะที่เขาได้ล้มได้มาถวายก็จะมีเขามีหยังมาตอกมาติดไว้ อันนี้ก็หลายปีแล้ว บางอันก็โดกไปบางอันก็ยังซี้นะ แล้วก็เป็นที่เขาสืบทอดต่อต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่พู้นแหละ จนมาฮอดปัจจุบันนี้
ตัวตัวสีดำ
ยังมีไข่อยู่นี่ก็นี่
แม่น
ไข่ไก่
ตัวสีดำน่าสิปี
ตัว
นะนี่เนาะ
ที่แล้ว
สีดำ บ่ตัวสีดำนี่ของปีนี้เนาะ
อืม ของ
ตัว
ตัวสีดำ
ปีนี้
สีดำที่ใหม่ๆ
นี่ของของปีล่าสุดนี่ อันนี้เนาะ
อืม
อ่า อันนี้จะประมาณนี้ แล้วชนเผ่านี่ในการ อ่า ปีนกล้องทางนี้ได้บ่
ดีแล้วดีแล้วครับได้ครับ
ชนเผ่านี่สมมุติว่าอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าก็มีบ่อนหนึ่งเนาะบ่อนเลี้ยงผีจั่งซี้นะเวลาสมมุติว่าคือญาติพี่น้องอ้ายเอเนาะมีห้าหกคนไปสร้างกลุ่มก้อนหรือว่าไปถางไร่ถางสวนอยู่ภูหน่วยพู้นซี้นะ
ครับ
แล้วทีนี้เราไปอยู่พู้นได้ปีหนึ่งสองปีก็ทุกทุกปีก็ต้องมีอ่าบ่อนใดบ่อนหนึ่งที่เราแบบว่าจัดภูหรือว่าแบบว่าเป็นภูศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นบ่อน้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเลี้ยงเพื่อว่าให้เขาเบิ่งแยงดูแลอ่า
โอ
เข้าป่าอืม
รักษาเนาะปกปักรักษาสัตว์เลี้ยงเราต่างต่างปลูกข้าวปลูกน้ำซี้นะคืออ้ายเอเว้าไป
โอ้ ครับครับนี่ล่ะพี่น้องครับเราได้ไปได้มาหลายๆสถานที่เราสิได้เรียนรู้หลายๆสถานที่ผมเชื่อว่าการถ่ายทอดในครั้งนี้ครับสิเป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้ให้พี่น้องเราได้ศึกษาเรียนรู้เบิ่งครับว่าวิธีการดำเนินชีวิตของเพิ่นเป็นจั่งใดฮีตคองประเพณีของเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเลยนะครับได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆงามๆที่เพิ่นยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องทางอาข่าเนี่ยให้พี่น้องทางบ่ว่าสิเป็นทางพุทธทางคริสต์ที่รับชมคลิปของผมอยู่ณตอนเนี้ยก็สิได้เรียนรู้ว่าพิธีกรรมแต่ละศาสนาแต่ละพื้นที่แต่ละหม้องแต่ละบ่อนซึ่งแตกต่างกันไปนะครับนี่คือความเชื่อของเพิ่นนะครับเนาะเราก็เชื่อของเราอีกแบบหนึ่งแต่ผมเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาเจ้าเฮ็ดสร้างนะครับศาสนาทุกคนสอนให้คนเป็นคนดีแน่นอนนะครับแล้ว
นะ
แม่น
ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีที่สุดสำหรับบุคคลในพื้นที่นั้นๆเนาะโอเคครับไปเราเดินทางกันต่อเลยโอ้ขอบคุณโมกุลมากเลยนะครับไปออกนี่แล้วเนาะผมถือว่า
อ๋อนี่เลยวะ แล้วใกล้ๆก็จะมีอันโลชิงซามาอยู่ติดเนาะ
โรชิงซาคืออะไร
โลชิงซาคือบุญอืม
เป็นอู
เป็นอูที่แบบ
ขี่อู
เหรอ
อืม
อันนี้เป็นประเพณีประจำคือกันบ่
ประเพประเพณีที่แบบว่าสุดยอดเลยของอาข่าเนาะ
อืม
มันจะจัดขึ้นในเดือนกันยาของทุกๆปี บ่าวเอต้องมาแล้วแหละ
โลซิง ต้องมาเนาะ
บ่ว่า
บ่าวเอต้องมา
บ่ว่าสิจั่งใดก็ต้องมา
อ่าสาวๆ <clears throat> สาวๆหนุ่มๆ
อืม
หรือว่าคนที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่นเขาก็จะกลับมาในบุญเดือนเก้าของทุกๆปี
อืม
<coughs>
นี่นี่แม่นบ่ครับ
แม่น แล้วก็บ่อนนี้คือเราจะบ่สามารถ
เข้าไปได้
เข้าไปได้ แล้วก็บ่สามารถที่จะทำความสะอาด
แม่น อ่า
เออ
ตัดหญ้าตัดเอยได้
เออๆๆๆ
เออ นอกจากเดือนเก้าของทุกๆปี
คือจั่งซี้พี่น้องสังเกตเบิ่งหญ้าจะตึบนะครับ
แม่น
ตึบเพราะว่าเพิ่นเพิ่นความเชื่อของเพิ่นคือบ่สามารถไปแตะต้องณบริเวณแห่งนั้นได้เลย
แม่น
นะครับสิเด็กเล็กเด็กน้อยสิเข้าไปเล่นไปหยังก็บ่ได้แม่นบ่
แม่นแล้วแต่ว่าเด็กน้อยเขาบ่รู้หยังก็บ่เป็นหยังอืม
อืมถือว่าเป็น ก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ผู้ใหญ่ที่รู้ฮีตรู้คองแล้ว
แม่น
เข้าไปละลาบละล้วงก็ถือว่าเป็นผิดผิดฮีตผิดคองเพิ่น
บ่ได้ แม่น
เนาะโอ้ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับโลซิงซาขึ้นจั่งใดบัดนี้ยามขี่
ยามขี่เขาจะเอาตัวที่แบบห้อยไว้หั้นน่ะลง
เออๆ
แล้วก็มันจะมีไม้ตัวหนึ่งแล้วก็ขี่เป็นคู่
เป็นคู่
อืม
บ่าวสาวบ่
บ่าวสาวก็ได้ สาวๆก็ได้แนวใดก็ได้หมด
เอ อ
<chuckles>
ไปไปเราเดินทางกันต่อครับพี่น้องครับโอ้ดีใจหลายครับได้ไปหลายๆหม้องหลายๆบ่อนหลายๆพื้นที่เราก็ได้เรียนรู้หลายๆวัฒนธรรมที่ดีงามของเพิ่นนะครับผมเองก็ตั้งใจครับอยากบอกเลยว่าผมเดินทางมาจุดๆนี้ครับห่างจากจังหวัดอุดรธานีบ้านของผมเองนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบพันกิโลนะครับผมจับ จี พี เอส คืนกลับบ้านเบิ่งครับเกือบพันกิโลนะครับเนาะ ลักษณะบ้านเรือนของเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถามความรู้สึกนางเอกก่อนติน่าติน่าติน่ามาหาหน่อยเร็วโอ้ยบรรยากาศคักแน่เนาะติน่า
หึ
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเว้าสู่อ้ายฟังแหน่เอาความรู้สึกที่แท้จริงที่ติน่าเข้าไปณตรงนั้นเลยเป็นจั่งใด
แนวใด ใจเต้น
ใจ
เมื่อกี้ตะเมื่อกี้อันตีนาว่าใจสั่น
ย้านเด้
ใจใจสั่นวะ
ย้านเนาะแบบเขาเจ้าเว้าจั่งซั้นเราก็ย้าน
อืมเดี๋ยวนี้เซาสั่นแล้วติ
อยู่ไกลอาเอแล้วเดี๋ยวเซาซัน
เออตอนนี้ตอนนี้เซาสั่นแล้วติ
เศร้าแล้ว
นี
แต่ก็ยั่งสั่นอยู่หน่อยหนึ่งใจมันเต้นหั้นน่ะ
นี่ฉันเขินจัง
เอ้ยหน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้ค่ะ
หวานเกิน
โอเคโอเคเป็นจังไดครับพี่น้องครับเป็นจังไดที่พี่น้องเฮาได้เบิ่งภาพบรรยากาศที่ผมแล้วก็ตินาบ่าวโมกุลได้ไปถ่ายทอดนั่นก็คือความเชื่อของพี่น้องทางชนเผ่าอาคาครับหลายๆคนครับพี่น้องก็มีคอมเมนต์หลายๆนะครับว่าบ่าวเอเอิ้นผิดว่าเรื่องศาสนานะครับพี่น้องครับศาสนาเป็นหยังคือต้องว่าเอิ้นว่าศาสนาผีแม่นบ่ครับผมเข้าใจดีครับพี่น้องต้องเบิ่งคลิปให้มันจบครับผมเข้าใจดีว่าเมืองไทยของเฮาครับเพิ่นก็สอนให้เฮาก็สิมีพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็พราหมณ์ฮินดูแล้วก็หลายๆศาสนาที่เฮาได้เรียนกันในวิชาสังคมของบ้านเฮานะครับแต่สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับผมสิแจ้งให้พี่น้องเฮาเข้าใจทั่วหน้าทั่วตากันไปเลยครับว่าอ่าบทเรียนของพี่น้องทางฝั่งลาวครับแต่ว่าศาสนาเอกของพี่น้องทางประเทศลาวนั่นก็คือศาสนาพุทธนะครับแต่ในบทเรียนของเพิ่นครับก็สิมีอ่าในการว่านับถือผีนะครับเพิ่นจึงเอิ้นว่าศาสนาผีซึ่งบ่แม่นความผิดเด้อพี่น้องครับบ่าวเอบ่ได้เอิ้นผิดที่จะเรียกว่าศาสนาผีผมมาบันทึกรายการอยู่ที่บ้านเมืองเพิ่นนะครับบันทึกรายการอยู่ที่ประเทศลาวเพิ่นพาเอิ้นศาสนาผมจึงจำเป็นต้องถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเฮาว่าศาสนานำกันนะครับนั่นก็คือความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะความเชื่อของแต่ละพื้นที่ความเชื่อของแต่ละหม่องแต่ละบ่อนซึ่งมีความแตกต่างกันไปนะครับมิฉะนั้นแล้วครับสิ่งที่ผมนำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์เนาะอย่างเช่นผมเองครับผมอย่างที่เฮาเป็นคนพุทธเนาะสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของหมู่เฮาชาวพุทธนั่นก็คือศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับบ่ว่าสิเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมถึงพระคุณของพ่อแม่บิดามารดานะครับผมเองครับนับถืออย่างเช่นบ้านเฮาเนาะตอนนี้กระแสพระเครื่องเครื่องรางของขลังกำลังมาแฮงเลยนะครับอยู่ทางเมืองไทยนะครับเนาะผมเองครับนับถือหลวงปู่ใหญ่อยู่ที่บ้านดอนพิลานะครับแล้วก็นับถือหลวงปู่แก้วนะครับซึ่งเป็นที่พึ่งอันอุดมซึ่งเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพี่น้องชาวอำเภอกุจับรวมถึงหลวงปู่นาคทางจังหวัดอุดรธานีและก็ยังนับถือหลวงพ่อพระไสยนะครับซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผมเองนะครับหลวงพ่อพระไสยทางจังหวัดอ่าหนองคายนะครับแต่นะครับผมเชื่อว่า พระอ่าพุทธรูปพระปฏิมากรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานะครับ เพิ่นก็ให้เฮาระลึกถึงคุณงามความดีคำสั่งคำสอนของอ่า พระพุทธเจ้าเนาะอยากให้เฮานับถึงพระธรรมคำสั่งสอนนะครับ แต่ก็ยัง ก็มีอ่าสาวกของเพิ่นยกตัวอย่างเช่น หลวงปู่มันนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่นะครับ ที่ทุกคนรู้จักดีในแผ่นดินไทยของเขานะครับ เพิ่นก็เป็นตัวแทนนะครับในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ แต่ศาสนาผีนะครับ นั่นก็เป็นความเชื่อของพี่น้องทางชนเผ่าความเชื่อของพี่น้องทาง ชุมชนแห่งนั้น พี่น้องต้องเข้าใจว่าชุมชนที่ผมมาทำรายการเนี่ยบางคนครับบางเฮือนบางซ่านเนี่ยเพิ่นอาจจะบ่มีโทรศัพท์มือถือ อาจจะบ่เห็นสิ่งใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่าเอ้ยงมงายบ่วะนะครับเชื่อในแบบผิดๆบ่วะนะครับ ซึ่งเขาเอาคำตอบนี้ไปตัดสินเพิ่นบ่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเฮาณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลต่อมนุษย์โลกของเฮาหลายๆ สิ่งหลายอย่างเฮาก็ได้เห็นอ่า สิ่งใหม่ๆในทางโทรศัพท์นะครับเฮาจึงได้เห็นโลกกว้างแต่บุคคลในชุมชนที่ชนบทที่ผมมา ทำรายการนะครับเพิ่นบ่ได้มีโทรศัพท์มือถือ บางครั้งบางชุมชนที่ผมไปเฮ็ดรายการ เพิ่นอาจจะบ่ได้มีไฟฟ้าใช้นะครับ จึงเพิ่นก็ได้เชื่อในตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่ที่เพิ่นสืบทอดกันมาจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับเนาะ อันนี้คือแจ้งให้พี่ให้น้องเฮาเข้าใจกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามฮักแพงรายการของทีมงานบ้านนาทุกๆคลิปนะครับ ตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันนี้ บ่มีสิ่งอื่นใดที่ผมอยากจะขอบคุณพี่น้องนะครับ นอกเหนือจากอวยพรถึงอาราธนาถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นที่พึ่งอันอุดม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพวกเฮาชาวพุทธนะครับ จงบันดาลพรชัยให้พี่น้องทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขีสุขขังมักกะตังมิใส่ลำลำรวยๆเบิร์ดสุปูสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีครับ